เออมากินข้าว อีสาวเดิน วันเย่งเมืองเลยแล้วนะพือ
แม่มีอะไรกินบ้างอะคะดาวหิว
เนี่ยนี่แม่ที่นำจุดปีกับข้าวร้อนร้อนไข่ตอมร้อยหรือเออแม่ลงคลิปติ๊กต่อไว้คนเลยกันสามคนอยู่
แล้วมันทำมาจากอะไรอะคะน้ำพริก
ทำมาจากวัตถุดิบดังนี้ค่ะ น้ำมันพืช ไตปลา พริกแกงใต้ กะปิ เนื้อปลาซาบะ ใบมะกรูด น้ำตาลปี๊บ เกลือ และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
อ๋อ แล้วที่เป็นชิ้นๆนี่ปลาเหรอคะแม่
มันเล่นลูกอย่าลืมนะว่าบ้านเราวันออกเล่
เอ้เนี่ยที่ชวนเหล็กเดียวฉันมาแล้ว
ก็เอาเอานางนางกินนั่นแหละ
คุณแม่อร่อยมากเลยค่ะ
มันเลยห้องที่ปากกาย
โดยธรรมชาติของวิถีชีวิตคนในชุมชนลุ่มแม่น้ำทะเลสาบสงขลา วัตถุดิบที่ได้มาก็ได้มาจากชาวบ้านหรือคนในครอบครัว จึงนำวัตถุดิบเหล่านี้มาแปรรูป ซึ่งปกติคนใต้ชอบกินแกงพุงปลาอยู่แล้ว เราก็เลยนำมาต่อยอดเป็นน้ำชุบพุงปลา